สัมมนาวิชาพลังจักรวาล ระดับ 13 วันที่ 5 ตอนที่ 2 เมื่อพวกคุณเริ่มเข้ามาเรียนระดับ 13 วิญญาณของพวกคุณก็มีโอกาสที่จะรวมเป็นหนึ่งกับเบื้องบน คนที่ได้เรียนระดับนี้แล้ว ไม่ต้องกลับไปเรียนทบทวนระดับอื่นอีก แต่ถ้าคุณกลับไปทบทวนระดับก่อนๆ ก็ยังมีประโยชน์อยู่ตรงที่พวกคุณสามารถที่จะนำประสบการณ์ของระดับนั้นๆ ไปสอนคนรุ่นใหม่ การทบทวนหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพวกคุณเอง ผมไม่ได้บังคับ เมื่อพวกคุณเรียนระดับ 13 นี้แล้ว ก็ถือว่าพวกคุณได้รับการคัดเลือกจากเถื่องเดแล้ว การเรียนของพวกเราเมื่อถึงจุดนี้แล้ว ก็เหลือเพียงการฝึกฝน พวกคุณรู้หมดทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ก็ทำให้ได้ หากรู้แล้ว แต่ไม่ทำหรือทำไม่ได้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่รู้อะไรเลย ส่วนตัวผม ผมเชื่อถือในเถื่องเดเท่านั้น ผมเชื่อในเถื่องเดที่อยู่ในตน หากเป็นเถื่องเดที่ลงมาประทับที่กายของคนอื่น ผมก็ไม่เชื่อถือ เราเชื่อถือในเถื่องเดที่อยู่ในตัวของเราเท่านั้น เถื่องเดจะไม่สั่งงานเราผ่านร่างกายของคนอื่น สิ่งนี้พวกคุณต้องจำไว้ ผมก็จะพูดอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย เกี่ยวกับตรงนี้ อาจารย์ของผมคือเถื่องเด พวกคุณอย่าไปนำเถื่องเดจากภายนอกมาหลอกใช้ผม พวกเราทุกคนมีสิทธิ์เต็มร้อย ไม่มีใครบังคับใคร ไม่มีใครบงการใคร พวกเราทุกคนเหมือนกัน หากพวกเราตื่นพร้อม ก็จะไม่มีใครหลอกใช้ได้อีก เถื่องเดหากจะใช้ใคร ก็จะสั่งโดยตรงกับคนคนนั้น ไม่มีการสั่งผ่านคนอื่น ดังนั้นพวกคุณอย่านำเถื่องเดมาอ้างกับผมว่าเถื่องเดสั่งให้ทำสิ่งโน้น สิ่งนี้ หากเถื่องเดจะสั่งคุณเอ ก็จะสั่งโดยตรงกับคุณเอ ไม่มีการสั่งคุณซีมาบอกคุณเอ หากพวกคุณยังทำการอย่างนั้นอีก ก็เป็นการหลอกลวงเถื่องเดผลเสียก็จะตกอยู่ที่ตัวของคุณเอง พวกคุณต้องตื่นพร้อม ต้องแยกแยะให้ออกว่าอะไรที่เป็นความคิดของตนเอง อะไรที่เป็นความคิดของเถื่องเด ความคิดที่เกี่ยวกับวัตถุเป็นของคุณ ความคิดที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณเป็นของเถื่องเด เอาล่ะ คิดว่าคงเข้าใจกันแล้ว ต่อไปนี้ก็อย่าถามผมอีกว่าเทพองค์นั้นองค์นี้เข้ามาในตัวของผม สั่งให้ทำสิ่งโน้น สิ่งนี้ พวกคุณต้องตื่นแล้ว ได้เวลาต้องตื่นแล้ว หากยังไม่ยอมตื่นอีก ผมก็จนใจ ไม่รู้จะช่วยพวกคุณได้อย่างไรแล้ว คำถาม 1. ความคิดของพวกเรามาจากสมอง ผมรู้ว่าความคิดนั้นมีพลังแม่เหล็กอยู่ แต่ไม่เข้าใจว่ามันมีกระบวนการทำงานอย่างไร 2. ในวันแรกที่อาจารย์ส่งพลังมาให้พวกเรา ผมรู้สึกว่าพลังนั้นแรงมาก หากพวกเราฝึกทำใจให้สงบแล้ว พวกเราก็จะมีพลังแรงเช่นนั้น ความคิดของผมถูกหรือผิดครับ คำตอบ หากอยากที่จะเข้าใจ พวกเราต้องดูนักบวช ดูนักปฏิบัติเป็นตัวอย่าง พวกเขาทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ ใจยิ่งสงบ พลังก็ยิ่งแรง พวกเราไม่ใช่นักบวช จิตใจจึงไม่มีความสงบถึงระดับนั้น ดังนั้นเถื่องเดจึงมอบพลังให้พวกเรา ให้พวกเรานำพลังนั้นไปฝึกให้จิตใจสงบ ตอนนี้พลังของพวกคุณก็มีเพียงพอสำหรับการฝึกแล้ว พวกคุณก็นำพลังที่มีนั้นค้นหาความสงบ แล้วผสมผสานสองอย่างเข้าด้วยกัน หากทำได้ พวกคุณก็จะมีพลังใช้อย่างไร้ขีดจำกัด กับความรักที่มี พวกคุณก็นำมาฝึกตนได้ตามต้องการ พวกเราต้องช่วยตนเอง พวกเราต้องรวบรวมสติทั้งหมด เพื่อที่จะก้าวข้ามจุดนี้ให้ได้ ใจของพวกเราจึงตื่นพร้อมได้ ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ ผมรู้ว่ามีไม่กี่คนฝึกฝนอย่างจริงจัง ทุกๆอย่างที่พวกคุณได้มาในระดับต่างๆ ทั้งพลังและความรู้ ต่างก็เป็นของขวัญที่เถื่องเดมอบให้คุณ ถึงเวลาแล้วที่พวกคุณต้องฝึกเอง จะได้เป็นตัวของตัวเอง ธรรมชาติของมนุษย์ไม่ชอบเรียนธรรมะ หากมีคนมาสอนธรรมะ เราก็มักจะง่วงนอน จำอะไรไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของโลกก็จะคุยกันเพลิน การทำงานของสมองก็เป็นอย่างนั้น เรามักจะเผลอปล่อยให้สมองส่วนรองทำงานทั้งวัน ไม่มีการยับยั้ง พูดไปพูดมาก็วนมาถึงจุดนี้ แต่ผมก็ต้องเน้นหนักในจุดนี้ เพราะว่ามันเป็นกำแพงขวางกั้นพวกเราทุกคน คำถาม 1. ดิฉันมีโอกาสไปเที่ยวที่ไอเยร็อกหลายครั้ง แต่ละครั้งก็เห็นภาพต่างกัน เช่นภาพของนางฟ้า ของเด็ก รวมไปถึงภาพของอาจารย์ ภาพเหล่านั้นมีความหมายอะไร 2. ดิฉันมีอายุเลยวัยทองไปแล้ว แต่ก็อยากที่จะมีลูกอีก มันจะเป็นไปได้ไหมคะ คำตอบ รูปภาพที่พวกคุณเห็นนั้น เป็นภาพหลอน ไม่มีความหมายอะไร ความสำคัญของรูปสมองจี้ไอยร็อกนั้นก็อยู่ตรงที่ไม่มีสมองส่วนรอง จุดสำคัญก็คือจุดเชื่อมอยู่ตรงกลาง สมองซีกซ้ายและซีกขวา เป็นตำแหน่งของดวงตาที่3ผมได้เห็นจุดนี้มาหลายปีแล้ว วันนี้จึงบอกให้พวกคุณรู้ จุดนี้คือจุดหลัก นั่นเป็นจุดที่พวกเราใช้พัฒนาจิตวิญญาณของตนเอง พรุ่งนี้ผมก็จะสอนเทคนิคต่างๆให้พวกคุณ อย่าลืมว่าการพัฒนาของพวกเราก็คือการพัฒนาของลูกหลานของพวกเราในอนาคต ในทางโลกบางครั้งพวกคุณก็เห็นว่ามีคนมาหลอกใช้พวกคุณ เพราะเห็นว่าพวกคุณมีพลัง พวกเขาอาจจะหลอกให้พวกคุณทำอย่างนี้ หลอกให้พวกคุณทำอย่างโน้น แต่เชื่อผมเถอะ พวกเขาไม่มีทางหลอกพวกคุณได้ เพราะว่าในที่สุดพวกเขาก็จะติดกับทุกคนที่ได้สัมผัสกับพลังแล้ว ก็จะติดใจ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง พวกเขาก็จะตัดสินใจเรียนรู้ นั่นเป็นความมหัศจรรย์ของเถื่องเด ผมเองก็ติดกับอย่างนี้มาแล้ว พวกคุณก็ติดกับอย่างนี้มาเช่นกันคำถาม อาจารย์ได้เตือนพวกเราหลายครั้งให้ลืมอดีต ผมเข้าใจคำสอนของอาจารย์ แต่ก็ยังทำไม่ได้ แต่ไม่เข้าใจว่าเมื่อพวกเรารวมสมองทุกส่วนเข้าด้วยกันแล้ว ใจของพวกเราก็จะสว่างไสว จะก้าวไปถึงจุดนั้น มันก็ไม่ง่ายเลย จึงอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์สามารถช่วยพวกเราได้บ้างหรือเปล่าครับ คำตอบ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกคุณทำได้ และก็ได้ทำมาแล้ว พวกคุณต้องเชื่อมั่นว่าตนเองทำได้ อย่างน้อยพวกเรากว่า 2,000 คน ก็ได้มาเรียนในระดับที่ 13 นี้ ผมก็รู้ว่าการควบคุมการทำงานของสมองมันยาก การพัฒนานั้นต้องใช้เวลายาวนานมาก ลำพังพวกเราคงทำอะไรไม่ได้ แต่อาศัยพลังที่เบื้องบนมอบให้ พวกเราจึงมีโอกาสทำได้ ที่ขาดก็เพียงเทคนิค ซึ่งผมก็จะสอนให้พวกคุณในวันพรุ่งนี้ บทเรียนทั้งหมดที่ผมนำมาสอนให้พวกคุณ ไม่ใช่เป็นเรื่องของผม ผมเรียนอะไรมา ผมก็สอนให้พวกคุณเช่นนั้น ไม่มีการปิดบังอำพราง แม้แต่นิดเดียว ผมโชคดีกว่าพวกคุณ ตรงที่ได้เรียนก่อนเท่านั้น การรวมสมองส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน มีความสำคัญมาก มันต้องอาศัยจิตใจที่สงบ ไม่มีห่วง ไม่มีกังวล การจัดสอนแต่ละครั้งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมืองไทย นอกจากนักบวชมาเรียนเป็นจำนวนมากแล้ว คนที่มาเรียนฟรีจากเวียดนามก็มีไม่น้อย รวมแล้วคนเรียนฟรีที่เมืองไทยก็เกือบจะเป็น1/3 พวกคุณต้องเข้าใจ ต้องมีค่าใช้จ่ายมากมาย ไหนหูฟัง อาหารการกินสารพัด พลเอกเกษมได้จุดทุกอย่างให้พร้อม ให้พวกคุณ เมื่อพวกคุณมาเรียนแล้ว ก็อยากที่จะให้ตั้งใจเรียน นำสิ่งที่เรียนไปช่วยคนอื่น อย่างน้อยก็ไม่เสียกำลังใจผู้จัด อย่าเห็นว่าได้เรียนฟรีแล้วไม่ตั้งใจเรียน หากเป็นเช่นนั้น ผู้ที่เสียหายมากที่สุด ก็คือตัวของพวกคุณเอง ไม่ใช่ใครอื่น ผมเองก็ไม่เคยได้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งนี้ ผมก็เซ็นให้เรียนฟรีอยู่อย่างเดียว เฉพาะในครั้งนี้นับรวมแล้วไม่ต่ำกว่า 150 คน เมื่อได้รับรายงาน ผมจึงได้รู้ว่าเฉพาะอาหารว่าง อาหารเที่ยง และอุปกรณ์อื่นๆ หากคิดเป็น 150 คน ค่าใช้จ่ายก็ไม่น้อย พวกคุณก็ควรจะเห็นใจผู้จัด อะไรที่พวกคุณสามารถจ่ายเองได้ ก็ช่วยกันจ่าย อย่าปล่อยให้พลเอกเกษมจ่ายคนเดียว แล้วคราวหน้าใครจะจัดให้พวกคุณเรียนอีก คำถาม ผมอยากจะถามอาจารย์เกี่ยวกับเลข3และเลข1เกี่ยวกับ3ด้านมารวมเป็น1สมองของเราก็มี3ส่วน เรารวมกันให้เหลือ1ส่วน เมื่อพวกเรารับพลังจากภายนอก หากเราสัมผัสกับพลังนั้น ดูพลังนั้นเหมือนกับเพื่อนคนหนึ่ง เมื่อส่งพลังนั้นออกไป มันก็จะเป็นพลังของความรักที่บริสุทธิ์ หากพวกเราทำสิ่งเหล่านี้ได้ ถือว่าพวกเราฝึกสำเร็จอย่างนั้นใช่หรือเปล่า คำตอบ หากพวกคุณฟังคำบรรยายทั้งหมดแล้วก็ไม่เข้าใจ เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่ง ที่พวกคุณสามารถนำไปใช้ได้ เมื่อพวกคุณสอน มีนักเรียนหลายคนมักจะบรรยายความรู้สึกของตนเอง บางคนก็บรรยายความรู้สึกของตนเองได้ บางคนก็ไม่สามารถที่จะบรรยายความรู้สึกของตนเองได้ ทำให้คนสอนยิ่งฟังยิ่งไม่เข้าใจ เขาจะบรรยายยาวแค่ไหนก็ไม่ต้องใส่ใจ รอให้เขาตั้งคำถามแล้ว พวกเราค่อยฟัง เฉพาะคำถามนั้นๆ สิ่งที่นักเรียนคนนี้ถาม ผมก็ได้ตอบมาหมดแล้ว ผมอาศัยความรู้3มิติที่ชาวโลกเข้าใจ นำพวกคุณไปสู่มิติที่4 พวกเราก็ทำสำเร็จแล้ว นักวิทยาศาสตร์ฟังแล้วคงหัวเราะ ที่พวกเขาหัวเราะก็เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่รู้จักวิธีที่พวกเราพูดถึงหมายถึงอะไร สิ่งที่นักเรียนคนนี้บรรยายก็เป็นสิ่งที่เกิดมาในสังคมโลก แต่เราไม่สามารถตีความหมายได้ หากมองในมุมของโลก เช่น การเสียสละของพระเยซู ทุกวันนี้ยังมีคนอีกมากที่ยังมองไม่ออกว่าทำไม เพราะอะไรพระองค์จึงเสียสละเช่นนั้น หากมองด้วยสายตาของชาวโลก ไหนเลยจะเข้าใจได้สิ่งที่เกี่ยวกับหมายเลข3นั้น พวกคุณก็รู้แล้ว เช่น พีระมิด3ด้าน ซึ่งก็เป็นวัตถุที่มี3มิติ พวกเรานำมาฝึกเพื่อที่จะได้สัมผัสกับมิติที่4คือพลัง พลังนั้นก็มีเพียงหนึ่ง เป็นพลังหนึ่งเดียวของเถื่องเด เมื่อพวกเราสัมผัสกับพลังได้ ก็เท่ากับพวกเราได้รวมเป็นหนึ่งกับเถื่องเด พวกเรานำพลังอันนี้ไปช่วยเหลือคนอื่น สิ่งนี้ผมก็พูดอยู่บ่อยๆ ว่าเราเรียนทางธรรม นำไปช่วยทางโลก ความรู้ที่นักเรียนคนนี้บรรยาย คนทั่วไปก็รู้ นักวิทยาศาสตร์ก็รู้ การรู้มันไม่ยาก แต่ทำได้หรือไม่จึงเป็นปัญหาใหญ่ ทำอย่างไรให้สมองทุกส่วนเชื่อมเข้าหากัน เป็นบทเรียนหลักของพวกเราในระดับนี้ เป็นบททดสอบของพวกเราทุกคน พวกเราโชคดีที่ได้รับพลังจากเบื้องบน ผมจึงคิดว่าพวกเรามีโอกาสฝึกสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น คำถาม สัมผัสที่6มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับระบบสมองหรือเปล่าคะ แล้วในอนาคตพวกเราจะมีสัมผัสที่6ตลอดหรือเปล่า คำตอบ การทำงานของสัมผัสที่6ก็คล้ายๆกับการฝัน ตามธรรมชาติจิตของเราสามารถช่วยร่างกายได้ไม่ต่ำกว่า 80% จิตของเราอยู่ในย่านความถี่ที่กว้าง พวกเรายิ่งพัฒนามันก็ยิ่งกว้างมากขึ้น ในบางโอกาสเราก็ใช้ความถี่สูง ในบางโอกาสเราก็ใช้ความถี่ต่ำ เมื่อผมสอนผมก็ต้องเปิดความถี่ให้กว้างที่สุด เพื่อที่จะรับรู้ถึงความต้องการของนักเรียน เพราะสาเหตุนี้ผมจึงให้พวกคุณเรียนรู้ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีไปพร้อมๆกัน สิ่งที่ไม่ดีเราเรียนเพื่อเข้าใจคนอื่น สิ่งที่ดีเราก็นำมาพัฒนาตนเอง คนที่ฉลาดที่สุดก็ใช้สมองได้แค่ 5% พวกเราไหนเลยจะเปรียบกับคนเหล่านั้นได้ ใน 5% ที่มนุษย์ทำได้นั้น ก็ยังถูกขัดขวางด้วยสมองส่วนรองไปอีกกว่าครึ่ง แต่ตอนนี้พวกคุณมีพลังของเถิงเดช่วย พวกคุณอาจจะให้ความคิดเห็นแก่นักวิชาการได้ เราช่วยพวกเขาแล้ว พวกเขาก็นำไปช่วยคนอื่นอีกต่อหนึ่ง ในไม่ช้าคนเหล่านั้นก็จะเห็นความสำคัญของพวกเรา เมื่อทำได้ผลแล้ว อย่าลืมขอบคุณเถื่องเด๋ที่ทำให้จิตวิญญาณของพวกเราสว่างไสว มีความคิดดีๆ แนะนำคนอื่น แต่อย่าไปบอกว่าเห็นไหม ก่อนนั้นผมพูด พวกเขาไม่ฟัง ตอนนี้เป็นอย่างไรเล่า ผมพูดอะไร พวกเขาก็ต้องทำตาม การยกตนเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ มันเป็นจุดบกพร่องของจุดใหญ่ เป็นการทำงานของสมองส่วนรองเต็มร้อย พูดแค่นี้ คิดว่าพวกคุณคงเข้าใจ การขอบคุณเถื่องเด๋ก็อย่าให้คนอื่นรู้ ดีไม่ดี คนอื่นจะกล่าวหาว่าเรางมงาย ขอบคุณเถื่องเด๋ในใจก็พอ อย่าให้คนอื่นรู้ว่าตนเองมีเถื่องเด๋อยู่ข้างกาย ผมต้องพูดในสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าในหมู่ของพวกคุณมีคนชอบอวดอ้างอยู่ เพียงแต่พวกเราไม่รู้ถึงผลร้าย จึงยังไม่มีความตื่นตัว ขอให้รู้ไว้ว่านั่นก็เป็นการทำงานของสมองส่วนรอง หากพวกคุณยับยั้งการทำงานของสมองส่วนรองบ่อยๆ มันก็จะค่อยๆอ่อนแรงลงไป ถึงจะยาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถของพวกเรา ถึงแม้ว่าพวกเราไม่อาจควบคุมได้ทั้งหมด แต่ถ้าควบคุมได้บ้าง ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย การช่วยคนก็ต้องช่วยให้เป็น เพราะว่าช่วยไม่เป็นก็อาจจะเป็นการทำร้ายเขา สมมุติว่าพวกคุณเห็นเพื่อนคนหนึ่งจน จึงช่วยเขาด้วยการให้เงินเขาไปหลายพัน แต่พวกคุณไม่รู้ว่าเขาเป็นคนขี้เมา เมื่อมีเงินแล้วก็ไปดื่มเหล้า เมาแล้วก็กลับไปอาละวาดลูกเมียที่บ้าน การช่วยคนของคุณในครั้งนี้ กลายเป็นการทำร้ายคนอื่นทางอ้อม แต่ถ้าคนที่เราช่วยนั้นเป็นคนดี เขาก็จะนำเงินนั้นไปช่วยเหลือคนอื่นอีกทีหนึ่ง พวกคุณก็ได้บุญหลายต่อ พวกคุณเห็นไหมว่าการช่วยคนนั้น เราก็ต้องดูด้วยว่าต้องทำอย่างไร คนที่มีความคิดลึก มองการไกล ก็ต้องอาศัยการทำงานของสมองส่วนหลัก นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่พวกเราต้องพัฒนาระบบการทำงานของสมอง ผมสอนพวกคุณในทุกด้านแล้ว เริ่มจากพรุ่งนี้พวกเราก็จะเรียนรู้เทคนิคต่างๆทั้งหมด วันนี้ก็พอเพียงแค่นี้ก่อน แล้วค่อยพบกันในวันใหม่พรุ่งนี้